จอเจอแดดทำยังไง ไม่ใช่ปลาแต่ตัว หนูไม่มีอะไรมันเลยก็นั่งตากแดดตายเนาะเราต้องระวังตัวเราเอง เราต้องสู้กับธรรมชาติ เป็นมือใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเป็น All New ที่นี่ก็เป็นชลบุรี Mountain Camp แต่สิ่งที่ต้องศึกษาให้ได้มากที่สุดก็คือ
มือใหม่ไป camping จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง มือใหม่มา camping เนี่ยควรเตรียมอะไรมาบ้างครับ
อย่างแรกที่เตรียมมานะ ผมว่าควรเป็นค้อน ค้อนเนี่ยจะใช้ในการตอกสมอบก
มือใหม่เนี่ยมา camping เนี่ยควรเตรียมอะไรมาบ้าง
ไม่ได้เกี่ยวกับลืม ลืมไม่เป็นไร ส่วนมากลานกางเต็นท์ก็มีบริการ แต่ก็ไม่ควรจะลืม แต่สิ่งที่ต้องศึกษาให้ได้มากที่สุดก็คือกฎระเบียบของลานที่เราไปแต่ละลานว่ามันมีอะไรที่มัน sensitive กับลานเขามั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกฎระเบียบคือกฎของการ camping คือเขาว่าไว้ยังไงเอาตามนั้น แล้วก็ชีวิตจะมีความสุขเป็นมือใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเป็น All New ถ้าไปทั้งหมดเราก็ต้องศึกษากฎระเบียบมาเฮ้ยไม่ได้หมายความว่า All New ไม่ดี All New ก็ดี แต่ก็ต้องศึกษากฎระเบียบมาจะได้ camping อย่างมีความสุข และส่วนที่สำคัญก็คือรับผิดชอบสังคมร่วมกันเข้ามาอยู่ในในการกางเต็นท์เนี่ยไม่ว่าเต็นท์จะติดเต็นท์จะห่างมันมีสภาพสังคมแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน เราต้องไปอยู่รวมกับสัตว์ป่า เราต้องไปอยู่รวมกับคนหมู่มาก เราจะต้องทำยังไง ไปเจอลิงไปโวยวายลิงก็ไม่ได้
ครับ
ถูกไหมเราต้องระวังตัวเราเอง เราต้องสู้กับธรรมชาติ อันนี้คือทุกอย่างเป็นบทเรียนหมดในการ camping แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย กลับบ้านไปเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบก็เหมือนกันมากางเต็นท์เราก็ต้องกางให้เป็นระเบียบคนอื่นเขาก็ไม่อยากเห็นเราเต็นท์เกะกะ
คนเขาอยากมากางเต็นท์เนี่ยมากางเต็นท์ที่นี่ลุงแนะนำสถานที่ให้หน่อยครับว่าที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ก็เป็นชลบุรี Mountain Camp นะอยู่หนองลีอำเภอเมืองนี่แหละนะก็ลานมันเป็นติดทะเลสาบข้างหน้าเป็นเขานะตรงนี้ไอ้ชลบุรี Mountain นี่ลุงเรียกมันว่า Paradise นะนะเพราะมันเป็นดินแดนสวรรค์มันหน้าวิวมันจะคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์นิดนึงมันเหมือนกับรูปถ่ายที่เราไป search ดูใน Google นะมันจะมีภาพมีทะเลสาบอยู่ข้างหน้าแล้วก็ภูเขาอยู่ด้านหลังมันจะเป็น background แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าในการที่เราจะกางเต็นท์พยายามอย่าไปตากแดดเยอะนะพยายามหาวิธี cover กับแดดเจอแดดทำยังไงมือใหม่เนี่ยไม่ใช่ปลาแต่ตัวหนูไม่มีอะไรมันเลยก็นั่งตากแดดตายเนาะเจอเจอแดดทำยังไงนี่เจอแดดนะยังเจอฝนทำไงเจอลมทำไงต้องอ่านโจทย์พวกนี้ให้แตกถูกไหมอันนี้สำคัญ
ใช่